สอับดุลอายี สาแม็งว่า ไอ้เรื่องอาหารกลางวันเด็กตาดิกา สี่ร้อยล้านเนี่ยพูดกันเยอะแล้วจะมาเอาหน้ากันเยอะ ผมคิดว่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ สมมติต้นไม้ต้นหนึ่งมันออกลูก เราต้องถามว่าใครเป็นคนเอาพันธุ์มา ใครเป็นคนปลูกใครเป็นคนให้ปุ๋ยให้คนเก็บลูกมาให้หรือคนปลูกสำคัญกว่า บิ๊กป้อมประวิตรมันเพียงแต่ไปเก็บลูกที่ลองยีสมมุติ พวกเราเนี่ยปลูกคือไปพูดไปย้ำว่ามีความจำเป็นยังไงพูดทั้งในสภาและกรรมาธิการจนได้มาเขาเอามาให้เพราะเราเป็นคนปลูกเขาเป็นคนเสิร์ฟนั่นเองอย่าให้ความสำคัญมากมายนะกับคนเสิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยวจะสับสนนะแต่ยังไงก็ตามก็เป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายนะครับผมอยากว่า ไอ้คนปลูกคนให้ปุ๋ย นี่แหละคน ที่จะให้ความสำคัญ เดี๋ยวผมจะมีผู้อภิปรายอีกท่านหนึ่งคือซูการ์โน มะทา จะพูดถึงการจานาจซึ่งเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาสาธารณสุขหรือเรื่องอื่นๆถ้าหากว่าได้มีการกระจายอำนาจให้ประชาชนเขาดูแลกันเองเขาแก้ไขปัญหาเองบ้านเมืองจะลดปัญหาเยอะหลังจากซูการ์โนพูดแล้วนะก็คงจะพูดสรุปสั้นๆแล้วผมจะให้ ผู้ที่อยู่ข้างล่างนะครับก็เตรียม ที่จะถามที่ไมโครโฟนนี้ได้สักสองสามท่านครับเตรียมตัวไว้เลยครับท่านจะถามประเด็นไหนผมเลขาธิการและสสนั่งข้างบนพร้อมที่จะตอบครับเชิญสสซูการ์โน มะทาครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็ขอความสันติสุขจงมีแด่มวลสมาชิกพรรคประชาชาติทุกคนครับ เรียนท่านหัวหน้าท่านเลขาธิการพรรคท่านรองหัวหน้าพรรค และก็ท่านสมาชิกพรรคประชาชาติที่เคารพครับผมก็คนสุดท้าย ที่ต้องรอลุ้นว่าถึงเวลาสักกี่โมงนะครับก็อยากเรียนว่า เนื่องจากประเด็นมีหลายประเด็นในช่วงตอนเช้ามีคำถามเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่ ผมก็มีประเด็นที่จะ แสดงความเห็นให้คนรุ่นใหม่ ได้รับฟังแล้วก็ประเด็นเรื่องของการทำงานในสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่ผมอยู่ในสังกัดพรรคประชาชาติแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการกระจายอำนาจ ท่านผู้มีเกียรติครับ หนังสือเล่มนี้ คือหนังสือคำประกาศ อุดมการณ์ทางการเมือง และก็นโยบายของพรรคประชาชาติ ผมอ่านผมเชื่อว่าเพื่อนสมาชิกทุกคนได้อ่านในนโยบายคำประกาศและอุดมการณ์ของพรรคประชาชาตินั้น ในแต่ละนโยบายผมเชื่อว่าฝ่ายยุทธศาสตร์ของพรรคได้เขียนค่อนข้างชัดเจน และหลายๆยุทธศาสตร์ที่เป็นนโยบายของพรรคประชาชาติฉบับนี้ มีหลายพรรคการเมืองก็พยายามเอานโยบายของพรรคประชาชาติไปใช้ในการหาเสียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเงินสวัสดิการผู้สูงอายุคนละ สามพัน บาทก็อยู่ในประกาศเล่มนี้ เชื่อว่าอันนี้คือนโยบายของพรรคประชาชาติ เรายืนยันว่าเราเป็นคนคิดคนแรกครับ ประเด็นต่อมาสิ่งที่ผมอยากบอกน้องๆที่เป็นคนรุ่นใหม่ ที่ได้ตั้งคำถามว่าพรรคประชาชาติคิดอย่างไรกับคนรุ่นใหม่ที่เป็นเจเนอเรชันต่อไปสำหรับการเมืองในพื้นที่ ของพรรคประชาชาติ ผมอยากเรียน สมาชิกพรรคประชาชาติทุกคนได้รับทราบว่า ผมเข้าสู่เส้นทางการเมืองก็ไม่แพ้กับท่านอาจารย์วันนอร์ เพราะท่านอาจารย์วันนอร์ มะทาท่านลงการเมืองครั้งแรกในชีวิตของท่านก็คือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมก็เริ่มทำกิจกรรมการเมืองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนถึงวันนี้ผมก็ยังทำกิจกรรมการเมืองอยู่ ฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากพวกเราก็คือ ผมพยายามศึกษาตัวแบบ ความโชคดีของผม ผมมีตัวแบบที่ดี คือท่านหัวหน้าพรรคเป็นตัวแบบในทางการเมือง ในการทำงานด้วยอุดมการณ์ของท่าน ท่านใช้อุดมการณ์ที่เราใช้กันมา ตลอดสามพี่น้องที่อยู่บนเส้นทางการเมืองก็คือการรับใช้พี่น้องประชาชน การรับใช้ประชาชนเป็นหัวใจหรืออุดมการณ์ทางการเมืองที่ท่านอาจารย์วันนอร์พยายามปลูก สำนึกให้น้องๆทุกคนได้ตระหนักว่าประชาชนคือเจ้าของอำนาจ อันนั้นเป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญต่อมาก็คือ เราแม้แต่ใช้เวลา ผมใช้เวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงได้รับโอกาสเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองระดับชาติ ผมอยากบอกน้องๆที่ได้รับโอกาสจากคนที่ชื่อวันมูหะมัดนอร์ มะทาว่า ถ้าท่านตัดสินใจ ให้โอกาสคนใดคนหนึ่งเข้าสู่เส้นทางการเมือง ท่านรีบรับเถอะครับ เพราะโอกาสที่ท่านจะได้รับจากคนที่ชื่อวันมูหะมัดนอร์ มะทานั้นไม่ใช่ง่าย ผมรอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสี่ สิบเก้า และคนคนนี้มีสัจจะมีอามานะห์สำคัญมาก เมื่อร่วมอุดมการณ์แล้วท่านไม่ทอดทิ้งท่านสังเกตได้เลยนะครับผมคือต้นท่านคือต้นแบบและกลุ่มสสที่เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือกลุ่มวาดะวันนี้กลุ่มวาดะยังเกาะกลุ่มอยู่ฉะนั้นเราเจเนอเรชั่นคนรุ่นใหม่ก็จะต้องเดินตามรอยของคนรุ่นเก่าอย่างเช่นกลุ่มวาดะให้ได้ครับ ประการที่สาม ที่ผมอยากบอกพวกเราว่า ผมทำงานทางการเมืองกับอาจารย์วันนอร์ด้วยใจ ผมไม่มีค่าตอบแทนเพราะสสสมัยนั้นเงินเดือนแค่ หมื่นห้าพัน บาท ไม่มีปัญญาไม่มีจะเอาเงินค่าจ้างผู้ช่วยดำเนินงานผมเป็นผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอาจารย์วันนอร์ตั้งแต่ท่านดำรงตำแหน่งประธานสภาจนกระทั่ง ท่านมาอยู่ที่รองนายกรัฐมนตรีและผมได้ลาออกมาเป็นสสไม่มีได้รับเงินเดือนแต่ทำด้วยใจเพราะผมต้องการโอกาสที่จะทำมาหน้าที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนครับ ก็อยากบอกประการสุดท้ายให้กับคนรุ่นใหม่ว่า โอกาสของท่านมีเพราะ วันนี้ท่านหัวหน้าพรรคประชาชาติคือท่านวันนอมทา ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านอริเพนอุตรสินท่านมุกสุไลมานท่านวรวีมกุดีท่านสุดินปุยุธานนท์ท่านเป็นในช่างบ้าน ท่านกล้ามาสร้างบ้านที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านเป็นช่างบ้านที่ต้องการจะสร้างบ้านประชาชาติให้เสร็จ แล้วท่านจะไปสร้างขยายบ้านประชาชาติให้มันใหญ่ควบคุมเป็นสถาบันการเมืองต่อไปครับ ผมทำงานทางการเมืองอยู่ทั้งพรรคใหญ่พรรคเล็ก พรรคใหญ่พรรคเพื่อไทยผมเคยอยู่พรรคพลังประชาชนผมก็เคยอยู่พรรคไทยรักไทยผมก็อยู่ถามว่าความอบอุ่น ความสบายใจผมเชื่อว่าพวกเราเจ็ดคนที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของอุมมะห์ปาร์ตี้หรือพรรคประชาชาติเรายึดมั่นในอุดมการณ์ของพรรคประชาชาติฉะนั้นเงินแม้แต่สลึงเดียวก็ซื้อเราไม่ได้ครับ ท่านสมาชิกครับหลายท่านได้พูดโครงการว่าได้ทำอะไรบ้าง สิ่งหนึ่งที่ผมพยายามจะบอกเพื่อนสมาชิกได้รับทราบว่าวันนี้มีการไลฟ์สดก็ขออนุญาตว่าต้องพูดเป็นภาษากลางเพื่อให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ในภูมิภาคอื่นที่เราต้องการขยายเครือข่ายของพรรคประชาชาติได้รับรู้ว่าพรรคประชาชาติคิดอย่างไรกับคนไทยทั้งประเทศครับ วันนี้ถ้าเรามามองพรรคการเมืองถ้าเราไม่เริ่มต้น วันนี้พรรคประชาชาติได้เริ่มต้นจุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และสามปีที่เราทำงานในฝ่ายนิติบัญญัติผมเชื่อว่าหลายกฎหมายหลายปัญหาที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสมาชิกพรรคประชาชาติทุกคนเป็นตัวแทนในการสะท้อนเสียงของพวกเราว่าเราต้องการอะไรเราจะสื่ออะไรให้คนชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รู้ว่าคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คนไทยทั้งประเทศต้องการอะไรวันนี้เราทำหน้าที่เต็มที่จนกระทั่งว่าท่านหัวหน้าพรรคก็ให้โอกาสเราว่า เราได้ทำหน้าที่เต็มที่นะครับอันนี้ก็ถือว่าเราพยายามจะบอกพวกเราว่า ทุกปัญหาที่เป็นปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความอยุติธรรมความเหลื่อมล้ำในเรื่องของงบประมาณความไม่เท่าเทียมและด้านการศึกษาหลายๆอย่างพวกเราที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนำโดยท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทาและก็ท่านเลขาธิการ สอดส่องก็ได้ทำหน้าที่ตรงนี้ได้เต็มที่นะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ ผม จะบอกนิดหนึ่งว่า ช่วงเวลาการหาเสียงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สิ่งหนึ่งที่ผมตระหนักและสำนึกตลอดในเรื่องของการพูด และสิ่งหนึ่งที่คนที่ชื่อวันมูหะมัดนอร์ มะทาได้สอนผมก็คือการรักษาอามานะห์ อามานะห์ที่ไปรับปากกับพี่น้องประชาชน ที่เราพยายามจะเป็นปากเสียงกับพี่น้องประชาชนนั้นหลายๆกฎหมายเราก็ได้พูดกันในสภา แต่อามานะห์หนึ่งที่ผมพยายามที่จะปกป้องขออนุญาตนำสื่อในฐานะที่พรรคประชาชาติเป็นพรรคที่มีพี่น้องประชาชนคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นผู้สนับสนุนเสียงใหญ่ส่วนใหญ่ของประเทศถึง สี่แสน กว่าคน เลือกพรรคประชาชาติไปฉะนั้น เราจะเห็นว่าในการออกกฎหมายวันนี้ หลายพรรคการเมืองคิดนโยบายเพื่อต้องการ ให้โอกาสหรือหาโอกาสแสวงหา พลังของประชาชนที่จะจะสนับสนุนนโยบายนั้น แม้ว่านโยบายนั้นจะขัดกับหลักการของศาสนา ก็ยอมเพื่อทำเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพรรคการเมืองนั้น แต่พรรคประชาชาติ เรายึดมั่นในอุดมการณ์ เรายึดมั่นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ฉะนั้นอะไรที่มันขัดกับหลักการของศาสนาอิสลามเราจะไม่ทำตามแม้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้เราต้องเป็นฝ่ายค้านตลอดไปเราก็จะต้องยอมครับ ท่านสมาชิกครับ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากก็คือตอนนี้เราจะเห็นว่ามีหลายพรรคการเมืองก็ไปประกาศทั่วในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า เราพูดและเราทำจริง ใช่ครับท่านพูด ท่านทำจริง ท่านพูดในนโยบายของท่านว่าท่านจะประกาศให้กัญชาการปลูกกัญชาเป็นพืชเสรีท่านประกาศแล้วและทำจริงแต่วันนี้คนปลูกกัญชาเพื่อเป็นยานั้นไม่มีมากเท่าไหร่แต่คนปลูกกัญชาแล้วถูกจับมีมากกว่านโยบายของท่านครับ ส่วนสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็คือการ พยายามยกเลิกกฎหมายยาเสพติดจากพืชกระท่อมอันนี้พวกเราก็สู้แต่เราเนื่องจากว่าเรามีแค่หกเสียง เราก็ไม่สามารถที่จะ สู้พลังมือในสภาผู้แทนราษฎรได้แต่เราสมาชิกพรรคประชาชาติก็ได้ทำเต็มที่นะครับอันนี้ต้องยกบอกพวกเราด้วยนะครับ ส่วนหน้าที่ต่อไปที่ผมทำในสภาผู้แทนราษฎรก็คือ ช่วงที่ผ่านมาหลายพรรคการเมืองเห็นด้วย กับพรบการแก้กฎหมายประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยเรื่องการจดทะเบียนสมรส อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสู้และผมก็จะสู้จนกว่ากฎหมายนี้จะไม่ไม่ ไม่มาบังคับใช้กับพวกเรา และเราเชื่อว่าหลังการเลือกตั้งในกฎหมายฉบับใหม่ กติกาใหม่บัตรสองใบถ้าพรรคประชาชาติได้ไปร่วมรัฐบาล ผมเชื่อว่าระดับหัวหน้าพรรคและเลขาธิการพรรคของเราคงจะพูดในคณะรัฐมนตรีได้ว่ากฎหมายการแก้กฎหมายพรบคู่ชีวิตการให้ผู้หญิงกับผู้หญิงจดทะเบียนได้ผู้ชายกับผู้ชายจดทะเบียนได้นั้นมันขัดกับหลักการของศาสนาอิสลามมันเป็นความรับผิดชอบอุมมะห์ของประชาชาติทุกคนที่ต้องรับผิดชอบต่อคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผมเชื่อว่าพวกเราได้บุญอย่างเต็มที่ครับ ประเด็นสุดท้าย ในโอกาสที่ผมได้ ไปเป็นสสในครั้งนี้ก็ได้รับเกียรติจาก เพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติทั้งเจ็ดคนให้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากบอกว่า สิ่งที่เราไม่คาดคิดก็คือในนโยบายของพรรคประชาชาติพูดชัดเจนในเล่มนี้นะครับว่าเรื่อง นโยบายเรื่องของด้านการบริหารและการปกครองนั้น พรรคประชาชาติมุ่งเน้นการกระจายอำนาจฉะนั้นโอกาสที่ผมมาได้ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นและการบริหารการรูปแบบพิเศษนั้น วันนี้เราได้แก้ปัญหาขององค์กรท้องถิ่นหลายๆองค์กร ถ้าเพื่อนสมาชิกพรรคประชาชาติทราบได้ เป็นการทราบอย่างทั่วกันว่า หลังจากมีการปฏิวัติรัฐประหารนั้น คนที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้รวบอำนาจของการปกครองส่วนท้องถิ่นไปอยู่ในมือของคณะคสช.ทั้งหมด ทำให้ ตั้งแต่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายกเทศมนตรีเทศบาลนครนายกอบตไม่มีการเลือกตั้งถึงแปดปี หลังจากผมได้รับ ตำแหน่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการ ผมได้เชิญรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เชิญท่านเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ไปถามว่าเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นอันนี้จนกระทั่งวันนี้เราเหลือการเลือกตั้งท้องถิ่นเพียงผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกับนายกเมืองพัทยาสิ่งทั้งหมดนี้เราพยายามผลักดันในนามของพรรคประชาชาติครับ ประเด็นสุดท้าย ในฐานะที่ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการ เราให้ความสำคัญเรื่องของการกระจายอำนาจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้นแบบที่ดีเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นคนคอเอ่อเป็นนักการเมืองอย่างท่านอารีเฟนก็พูดชัดเจนว่าการกระจายอำนาจการปกครองสู่การปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแต่ผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจกลับเห็นว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหลายจังหวัดของประเทศไทยนั้น เกิดจากการรวมศูนย์อำนาจรัฐซ้อนรัฐการทำหาการทำงานการบริหารราชการไม่เกิดประโยชน์ เราจึงได้เสนอผลการศึกษาไปยังสภาผู้แทนราษฎร อยู่สองฉบับเป็นกฎหมายฉบับแรก เราเสนอกฎหมายว่าด้วยเรื่องของการ จังหวัดจัดการตนเองหมายความว่ายังไง หมายความว่าต่อไปนี้ถ้าสภารับรองกฎหมายของจังหวัดจัดการตนเอง เราก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการทั่วประเทศครับ ทำไมเราถึงพูดว่าต้องมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการทั่วประเทศ นี่ไม่ไม่นานนะครับเดือนพฤษภาเนี่ยคนกรุงเทพมหานครก็จะมีโอกาสได้เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ผมถามกลับไปว่าทำไมคนจังหวัดยะลาคนจังหวัดนราธิวาสคนจังหวัดระยองคนจังหวัดเชียงใหม่คนจังหวัดขอนแก่นถึงจะเลือกผู้ว่าราชการเหมือนคนกรุงเทพไม่ได้หรือ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจว่าเราจะต้องมีการดำเนินการกฎหมายนี้ให้ได้ว่า พรรคประชาชาติถ้าผมยังอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ผมจะพยายามผลักดันกฎหมายเรื่องของจังหวัดจัดการตนเองเพื่อให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าทั่วประเทศให้ได้และมีการนำร่องอย่างน้อยๆห้าจังหวัด เช่นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เลือกมาครับปัญหาภาคใต้สามจังหวัดยะลาปัตตานีนำร่องเลือกผู้ว่าปัตตานีหรือนราธิวาสหรือยะลาดูที่ว่าผู้ว่าที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนกับผู้ว่าที่มาการแต่งตั้งจากกระทรวงมหาดไทยใครจะแก้ปัญหาถูกใจพี่น้องประชาชนมากกว่าครับ ส่วนประเด็นสุดท้าย ที่ผมพยายามผลักดันกฎหมายก็คือการแก้ปัญหาเรื่องของการบริหารราชการในรูปแบบพิเศษ ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ เรามีการปกครองส่วนท้องถิ่นเรามีการปกครองรูปแบบพิเศษ การปกครองรูปแบบพิเศษก็คือยกตัวอย่างเช่นกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาเป็นการปกครองรูปแบบพิเศษที่มีงบประมาณจำนวนมหาศาลกรุงเทพมหานครมีงบประมาณเกือบ สองหมื่น ล้าน ฉะนั้น การยกฐานะเทศบาลนครให้เป็นเขตปกครองพิเศษเราก็มีการเสนอไปห้าเทศบาลนครด้วยกันเช่น เขตเทศบาลนครแหลมฉบังเขตเทศบาลนคร ที่เชียงใหม่นะครับเราจะยกฐานะตรงนี้ และภาคใต้เราเนี่ยผมเสนอให้ยกฐานะเทศบาลนครเกาะสมุยให้เป็นการปกครองรูปแบบพิเศษเหมือนกับกรุงเทพมหานครอันนี้เราร่างกฎหมาย รอที่ประธานสภาบรรจุไปนะครับก็อยากเรียนผ่านท่านประธานไปยังสมาชิกพรรคประชาชาติว่าพวกเรา ที่เป็นตัวแทน ของพี่น้องประชาชนที่ไปทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติใช่ครับ เราทำหน้าที่ ในฐานะที่ท่านหัวหน้าพรรครับสาอามานะ ในการทำงานเป็นฝ่ายค้าน เราก็ต้องทำหน้าที่ในการทำหน้าที่ฝ่ายค้านที่ดี และให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนสามปีผมก็เฝ้ามองเหมือนกันว่า พรรคที่บอกว่ารักประเทศไทยพรรคที่บอกว่ารักคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมถามสมาชิกพรรคประชาชาติทุกท่านครับว่า วันนี้มีพรรคร่วมรัฐบาลพรรคไหนบ้างที่แต่งตั้งสสของพรรคที่เป็นคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นรัฐมนตรีไหมครับ ไม่มีไม่มีเพราะอะไรไม่มีเพราะว่าคนที่อยู่เหล่านั้นคุณสมบัติไม่เหมาะสม คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมต่อไปผมเชื่อว่าถ้าเลือกตั้งรอบหน้าพรรคประชาชาตินำทีมโดยท่านวันมูหะมัดนอร์ มะทานำทีมโดยท่านเทวีเททวีสอดส่องผมเชื่อว่าโอกาสที่เราจะมาเป็นรัฐบาลแล้วมาแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนได้ค่อนข้างจะชัดเจนมากกว่านี้นะครับผมก็คงใช้เวลาตรงนี้เพียงเท่านี้ขอยืนยันกับพวกเราว่าพวกเราทั้งหมด ที่เหลืออยู่ณวันนี้หกคน จะไม่ไปไหนและเราจะสร้าง หาสมาชิกที่เป็นตัวแทนของสสในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้อีกหกคนให้ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านสสสุกโดมากครับตอนนี้ก็จะ